ความลับครับทำไม ซื้อลำโพงเสียงกลางมาอัดแล้วเสียงไม่แตกเขามีดีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดู ความลับอันนี้กันเลยนะครับความลับของมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเห็นหน้าดอกลำโพงสองอันไหมครับเห็นลักษณะลำโพงแล้วไหมครับเรามาดูครับเฉลยกันตามผมมานะดูตรงนี้ครับผมนี่คือเฟรมนะครับผมเราแกะออกครับเดี๋ยวเรามาดูมัน นี่คือแหวนนะครับเราแกะออกดูครับ นี่ครับผม ความลับของลำโพงนะครับที่เขาบอกว่าอัดแล้วไม่แตกไม่พลาดนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับผม แม่เหล็กครับกับวอยเห็นไหมครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าแม่เหล็กชิดวอยนะครับแม่เหล็กชิดวอยนะหมายความว่าไงครับหมายความว่ายิ่งสนามแม่เหล็กเรานะครับใกล้กับนะครับการเกิดสนามแม่เหล็กที่ไว้เมื่อไหร่มากหรือชิดหรือใกล้เคียงมากที่สุดใกล้กันมากที่สุดเมื่อไหร่นะครับ ลำโพงลำโพงนี้นะครับมันจะเกิดความไวนั่นเองนะครับนี่คือความลับนะครับทำไมครับ เถ้าแก่ผมซื้อลำโพงมาแล้วผมอัดแล้วมันผ้า แต่เพื่อนผมซื้อมาอัดแล้วไม่ผ้าเลยครับนี่แหละครับความลับมันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสิ่งที่มันจะแตกต่างกันก็คือเรื่องของราคานั่นเองเพราะว่ามันจะมีเรื่องนะครับเกรดวัสดุที่นำมาใช้นั่นเองอย่างเช่นแม่เหล็กแบบนี้นะครับมันก็จะราคาสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าแม่เหล็กชิดนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองดังนั้นหลายคนนะครับไม่ไม่เข้าใจตรงประเด็นนี้นะครับ อัดแล้วผ้านะครับประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของตรงนี้นั่นเองนะครับพอเราเปิดแล้วไม่ดังนะครับหรือหรือว่ามันไม่มันไม่แรงพอนะครับเราก็เลยอัดกำลังวัตต์ใส่เข้าไปนะครับพอเราอัดกำลังวัตต์ใส่เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับมันจะไม่กลายเป็นนะครับสนามแม่เหล็กที่ตัดผ่านกันแล้วมันจะกลายเป็นกระแสไฟฟ้าที่เป็นสัญญาณขิบและไปทำให้ตัวนี้ของเพื่อนครับ ร้อนครับร้อนเมื่อมีความร้อนมากสะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เราก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าวอยไหม้นั่นเองนะครับดังนั้นนี่คือแก่นสาระสำคัญนะครับที่เพื่อนๆอยากต้องรู้นะครับความลับข้อนี้ว่าทำไมลำโพงของเพื่อนๆเราที่เขามีเปิดนิดเดียวดังลั่นความไวดีมากเลยเสียงชัดเจนนะครับผมนี่ก็คือความลับในข้อนี้ที่เถ้าแก่ของผมจะแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดหัวใจให้เถ้าแก่นะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนจะได้มีความรู้เรื่องนี้และไปเปิดนะครับลำโพงที่นะครับมีความไพเราะและเสียงดีนั่นเอง